ฟนคลับท่านนี้เดือดหนัก ทำไมต้องเอาเด็กไปเปรียบเทียบกัน หมอลำหมู่นะ ไม่ใช่เวทีแข่ง พี่น้องคะ หลังจากที่ทาง FC หลังจากที่ FC ท่านนี้นะคะ ได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวนี้ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่สมควรแหละ เพราะว่ามันจะมีบางกลุ่มบางแขนง บางจุดเล็กๆ ที่ยังอคติกับน้องอยู่ ที่ยังอคติกับเด็กที่เข้ามาใกล้น้องนั่นเองสำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพร แล้วก็ทางน้องวีต้าที่เป็นประเด็นนั่นเองค่ะพี่น้อง เพราะว่าล่าสุดนี้นะคะ ทางแฟนคลับท่านหนึ่งค่ะพี่น้องได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวนี้ ประมาณไม่กี่นาทีที่ผ่านมานั่นเองค่ะ พร้อมกับเผยค่ะบอกว่า ผมไม่เข้าใจว่าแฟนคลับที่บอกรักศิลปินนักหนาทำไมถึงชอบเปรียบเทียบคนนั้นคนนี้ แม้กระทั่งเด็กพวกคุณก็ไม่เว้น หมอลำหมู่นะครับ ไม่ใช่เวทีการแข่งขันร้องเพลง แล้วในวันนี้ที่อีหล่าไม่สบาย ไม่มีเสียง เสียงแหบ อีหล่าวีต้ามาช่วยร้อง มันก็ดีอยู่แล้ว มันน่ารักอยู่แล้ว ควรชื่นชมนะ พากันคอมเมนต์เปรียบเทียบ ไม่คิดว่าเด็กเขาเสียใจ ไม่คิดว่าเด็กเขาเสียกำลังใจบ้างหรอครับ พี่น้องคะ พ่อแม่น้องจะรู้สึกยังไง ต่อไปอีหล่าใครจะกล้าเข้าใกล้ ถ้าแฟนคลับบางคนคิดแบบนั้น เน้นย้ำนะคะ บางคน พี่น้องคะ อ๊ะอายก็คืออ๊ะอาย วีต้าก็คือวีต้า ไม่มีใครแทนที่ใครหรอกครับ เด็กเขาไม่มีอะไรหรอก มีแค่ความคิดผู้ใหญ่นั่นแหละ ใจแคบ รักเกินไป ไม่แยกแยะ เปิดใจมากกว่า พี่น้องคะ ก็จะมีเป็นประมาณนี้เนาะ เพื่อนอาจจะไปเห็นคอมเมนต์ทางคิดลบที่ว่าแบบเปรียบเทียบกันเนาะ สำหรับการที่น้องวีต้านะคะ ได้ขึ้นมาช่วยน้องอ๊ะอาย สกุณาพรร้องเพลงบนเวทีประมาณหลายวันมาแล้วค่ะ เพราะว่าอ๊ะอาย สกุณาพรไม่สบาย เสียงแหบเสียงแหนพี่น้องคะ แล้วก็ให้น้องวีต้าเนาะมาซอยร้องเพลง ถ้าเกิดใส่อาย สกุณาพรร้องเพลงผู้เดียวพี่น้องคะคงไม่ไหวจริงๆค่ะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องวีต้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่มาช่วยน้องอาย สกุณาพรนั่นเอง แล้วงงมากกับคอมเมนต์ที่แบบว่ามันจะมีบางกลุ่มบางแขนงนะที่ว่ากันเนาะ ก็จะมาเปรียบเทียบว่าเสียงวีต้าไม่สู้อาย สกุณาพรจังเลย พี่น้องคะเนี่ยมันเป็นแบบคำพูดที่แบบไม่รักษาน้ำใจ แล้วต่อไปใครจะอยากอยู่ใกล้น้อง แล้วต่อไปใครจะอยากเข้าใกล้หรือว่าไปช่วยน้อง ถ้าว่าขึ้นไปช่วยแล้วโดนเปรียบเทียบ โดนว่าให้แบบนี้ว่าแบบถ้าน้องสมมตินะคะพี่น้องคะ สมมติถ้าน้องวีต้าขึ้นไปร้องอีกครั้งหนึ่งแล้วโดนเปรียบเทียบ น้องก็รู้สึกว่าทำยังไงดี ถึงจะให้ออกมา ถึงจะทำให้การร้องน่ะออกมาให้ดีที่สุด ทำยังไงดีนะ แฟนคลับถึงจะชื่นชอบ ถึงจะชื่นชม เนี่ยพี่น้อง มันทำให้เด็กคนคนหนึ่งอะคิดไปไกลฟุ้งซ่านไปหมดเลย นั่นเองค่ะ แล้วทีนี้นะคะ มาพูดในมุมมองเนาะ มันก็จะมี FC บางคนบอกว่า ฉันไม่เห็นนะ ฉันไม่เห็นในคอมเมนต์ที่เปรียบเทียบกันนะ อะไรทำนองนี้ เพราะว่าตอนนี้ค่ะกำลังคอมเมนต์กันดุเดือดมากมาย มันจะมีคนไม่เห็นและคนเห็นนะคะพี่น้อง แต่ว่าคนโพสต์น่ะเน้นย้ำบอกว่ามันจะเป็นบางกลุ่มบางคนนั่นเอง คือแบบบางคนที่อคติเล็กน้อยเข้าใจหน่อยนะครับ นั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวเรานะคะ ขออนุญาตในการพูดที่ว่า แฟนคลับเนาะคือไม่โอเคนะคะ ในเรื่องราวนี้ที่ว่าเนี่ยจากที่ดูไลฟ์ในกลุ่มปิดที่น้องขึ้นร้องเพลงด้วยกันทุกคนก็ชื่นชมน้องทั้งสองนะคะ ไม่มีใครเปรียบเทียบกันนะคะ มีแต่คนขอบคุณน้องวีต้าที่ช่วยเพื่อนร้องเพลงอ่ะพี่น้องคะนี่คือเป็นคอมเมนต์ที่เพื่อนไม่ได้เห็นการเปรียบเทียบเนาะและทีนี้ค่ะเจ้าของโพสต์ค่ะบอกว่าอาจจะมีบางคนมั้งครับที่อคติอยู่ไม่แยกแยะใช่ค่ะในกลุ่มปิดไม่มีนะคะแล้วก็บอกว่าแม่เห็นเม้นต์มาหลายวันมีแต่คนถามในไลฟ์บ่อยมาก เมื่อไหร่น้องจะขึ้นคนเดียว เห็นแล้วไม่โอเค ใครมาแทนที่ไม่ได้น้องคือเพชรประมาณนี้เปรียบเทียบ แม่เห็นแล้วสงสารเด็กพี่น้องคะจริงค่ะ มีแต่คนชื่นชมน้องทั้งคู่เลยค่ะน่ารักมากเลย แล้วก็เจ้าของโพสต์นะคะบอกว่าผมหมายถึงบางคนนะคะที่ยังอคติไม่เปิดใจไม่แยกแยะอะไรนี้ครับพี่น้องค่ะก็นี่แหละเป็นคอมเมนต์ที่แบบว่ามันจะมีบางกลุ่มบางคนยังไม่เปิดใจในเรื่องราวนี้เนาะแต่แฟนคลับบางคนพี่น้องค่ะก็เนี่ยน่ารักทั้งสองคนเลยนะลูกเนี่ยเก่งทั้งคู่เป็นผู้ใหญ่ใจดีอย่าคิดเล็กคิดน้อยนะคะเด็กๆรักกันพี่น้องคะทีแรกไม่คิดแต่มีบางคนบอกเก่งแล้วไปต่อมาแทนอาอายคุณเห็นหรือเปล่าไม่มีใครเห็นหรอกพี่น้องคะงืดกับคนที่ยังอคติอยู่เนาะยังแบบไม่เปิดใจให้กับเด็กทำไมชอบเปรียบเทียบอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยบอสนกบอสนุกผู้บริหารใช้จิตวิทยาให้เด็กรู้จักสามัคคีกันค่ะชื่นชมโอ้โหเห็นด้วยค่ะส่งเสริมสนับสนุนเด็กๆอย่าเป็นผู้ใหญ่อ่อนเลยโอ้โหโพสต์นี้โพสต์ยาวมากบอกว่าเมื่อเห็นโพสต์แบบนี้ตลอดเขาจะไม่ได้เปรียบเทียบก็นะครับ FC ใครก็ชอบคนนั้นไม่จำเป็นต้องไปบังคับใครให้เขาชอบ FC ด้วยก็คืออย่ามาบังคับให้เขาไปชอบด้วยนั่นเองค่ะชอบใครชอบมันถ้า FC ของแต่ละคนช่วยกันดันช่วยกันเชียร์ FC ศิลปินตัวเองในคณะเสียงหกก็ดังได้นะไม่ต้องบังคับคนอื่นสิทธิ์ของเขาชอบใครชอบมันหมอรำหมู่เข้าใจก็เหมือนเรามีด้อมบ้านหักนั่นแหละถูกต้องค่ะเขารักกันดีแล้วก็เก่งคนละแบบกันนั่นเองค่ะแล้วก็พี่น้องค่ะหลังจากที่เฮาเนาะได้ไปเบิ่งคลิปแล้วค่ะน้ำเสียงน้องเหมือนกับว่าแต่ละคนนะคะน้ำเสียงคนละสไตล์กันเลยพี่น้องน้ำเสียงแบบโอ้โหมันคนละส่วนกันเลยแบบเพราะคนละแบบกันน้ำเสียงใครมีน้ำเสียงเหมือนกันไหมก็จะมีบางแหละบ้างเหมือนกันแหละแต่ว่าส่วนมากน้ำเสียงคือแบบจะคล้ายกันแบบแต่ละคนเป็นบุคลิกหนึ่งแต่ละคนเป็นบุคลิกหนึ่งแต่ละคนน้ำเสียงเอกลักษณ์หนึ่งแต่ละคนแบบให้เปิดใจบ้างในการที่คุณออกมาเปรียบเทียบออกมาว่าให้เด็กอย่างนี้นั่นเองค่ะพี่น้องก็เข้าใจในการที่แบบว่าแฟนคลับออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวนี้นั่นเองค่ะเพราะว่ากลัวว่าอาจจะมีแบบสมมติว่าไปร้องกับเด็กคนนั้นคนนี้ก็จะมีการเปรียบเทียบขึ้นมาแหละว่าทำไมอ่ะร้องก็ไม่เพราะขึ้นมาร้องทำไมอยากจะเห็นอาอายสกุณาพรร้องคนเดียวมากกว่าอันนี้ก็คือมันไม่ใช่นั่นเองค่ะพี่น้องงงคือกันบอกับคอมเมนต์ที่แบบว่าลบๆมากๆเลยนี่แหละมันไม่มีบารมีไม่เกิดมันก็จะมี กลุ่มสองกลุ่มนะคะ มีทั้งกลุ่มรักและกลุ่มไม่รัก แล้วก็กลุ่มอคตินั่นเอง ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับอ๊ะอาย สกุณาพร แล้วก็น้องวีต้านะคะ ก็คือสุดยอดแล้ว ทำหน้าที่เพื่อนได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อ๊ะอาย สกุณาพรเนาะก็แบ่งปันมาลัยเล็กๆน้อยๆให้กับน้องวีต้าเนี่ย ถือว่าเหมือนกับว่าให้น้องนะ ให้น้องวีต้าแบบว่าเหมือนกับ แบบว่ามีประสบการณ์อะ มีประสบการณ์ในการแบบร้องเพลงเยอะแยะมากมาย ในการพบเจอผู้คนที่มาต่างเฝ้ารอถ่ายหน้าเวทีน่ะ เหมือนกับว่าก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะคะ ในการที่เพื่อนช่วยเพื่อนเนาะ แล้วก็ให้ตัวเองได้มีประสบการณ์ในการร้องในการรำเพิ่มขึ้นอีกด้วยนั่นเองค่ะ ยังไงก็นี่แหละพี่น้องคะ เซาซะเนาะพี่น้องเนาะ เปิดใจให้กับเด็กบ้างนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีข่าวเรื่องราวเพียงเท่านี้ ยังไงนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ